เผยซีนน้ำตา นาทีนักร้องสาวรู้ว่ามีลูกถึงขั้นปล่อยโฮ หลังออกมาแจ้งข่าวดีให้แฟนๆได้เฮกันว่ากำลังจะมีเป๊กนิว baby สมใจแล้ว ล่าสุดคู่รักนิวเป๊กก็ได้แชร์คลิปโมเมนต์กระบวนการการมีทายาท และในวันที่รู้ว่ามีสิ่งมีชีวิตเข้ามาอยู่ในท้อง ทั้งคู่ต่างร้องไห้ด้วยความดีใจโผกอดกันทั้งน้ำตา พร้อมระบุว่า เมื่อเราสองคนรักกันและออกตามหาอีกคนหนึ่งให้มาอยู่ด้วยกัน ถึงเวลาจะผ่านมาหลายปี มาถึงตอนนี้ ตอนที่เรามีโอกาสสัมผัสวินาทีนี้ร่วมกัน ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจเป๊กนิวมาโดยตลอด และขอกำลังใจจากทุกคนส่งความสุขครั้งนี้ไปด้วยกัน